จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มทัวร์ลงอย่างหนักเลยค่ะ มีการแซวแรงว่าได้คลิปเบียร์เดอะวอยซ์ชาวเน็ตแคปทันค่ะ เรียกได้ว่ากำลังเป็นดราม่าร้อนในขณะนี้เลยนะคะสำหรับกรณีของนักร้องสาวสุดเซ็กซี่เบียร์ภัทรนันท์นะคะ หรือว่าเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะ ที่ถูกปล่อยคลิปลับแบบว่อนเน็ตเลยค่ะ จนทำให้เกิดแฮชแท็กของเบียร์เดอะวอยซ์ติดเทรนด์ร้อนตลอดทั้งวันนะคะ แถมร้อนจนถึงบรรดาแฟนเก่าของนักร้องสาวแต่ละคนนะคะ อย่างท็อปเลซี่ล็อกซี่วาน้อยนะคะ แล้วก็ไฮเปเปอร์แพนนะคะ ที่ต้องออกมา action ปกป้องฝ่ายหญิง พร้อมกับยืนยันว่าตนเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะคะ ล่าสุดเนี่ยรถทัวร์ก็ได้ยกขบวนกันดราม่าไปลงที่นักแสดงตลกจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มค่ะ หลังจากชาวเน็ตนะคะ เห็นเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคลิปลับของนักร้องสาว โดยมีการระบุแคปชั่นว่าใครส่งคลิปอะไรมาวะ เบียร์วาน้อยว้าวุ่นอีกแล้ว งานนี้นะคะแฟนๆที่ติดตามกระแสข่าวดังกล่าว ต่างมีการวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของตลกดัง ทั้งนี้นะคะก็ยังมีการจี้ถามว่าทำแบบนี้เนี่ยเหมาะสมหรือไม่ พร้อมทั้งยังส่งกำลังใจนะคะ ให้เบียร์เดอะวอยซ์กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ